ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาส่องอัปเดตแล้วก็สุ่มเจ้าตัวลูกอมมิ้นท์นะครับผมทั้งหมด 30,000 เพชรกันนะก็อย่างแรกก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับร้าน Cookie Land Shop นะครับลิงก์เพจร้านก็อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเรามาดูจากประกาศคร่าวๆก่อนละกันนะครับเมื่อกี้ผมเข้ามาต้องมานั่งไอ้นี่ฝั่งขวาจะเป็นขายแพ็คเนาะอันนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับกิจกรรม Hot Time บาบาบาโอ้ยลดค่าใช้จ่ายยกเลิกท็อปปิ้งสวยงามมากนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ขอดูตรงนี้ก็มีเจ้าตัวสุ่มอันนี้ แล้วก็สุ่มของนางฟ้าทะเลนะครับ นั่นแหละแล้วก็ skin มาเป็นอย่างนี้จริงด้วยนะครับ ไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิโอ้ยน้องแบ็คเพิร์ลนี่นะครับยังกับคนละตัวเลยนะ พอมี skin นี้นะครับ นี่นางเงือกนางเงือกนะครับ หน้ามันผมยังนึกไม่ออกว่าแล้วมันไปถึงจุดที่มันเป็นแบ็คโพลได้ยังไงเนาะนะครับ สวยงาม เหมือนเดิมครับ ก็ตัว skin legend เนี่ยน่าจะเหมือนเดิมก็คือสุ่มแล้ว ไม่ได้เจ้าตัวดาวเกลืออะไรเงี้ยนะครับ ก็วางแผนกันดีๆนะครับ ร้านไมเลดมีท้าตาแตงน่าจะเพิ่งมามั้งนะครับผม แล้วก็มินเนาะประวัติการ raid สุ่มก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแพ็คกันสักหน่อย แพ็คเช็คชื่ออันนี้น่าจะเป็นตัวสุ่มของตู้ใหม่นะครับ ดีดีดีแพ็คเช็คชื่อปกติผมเติมทุก patch อยู่แล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยแพ็กเกจ mission นะครับ คล้ายๆ plus อย่างเงี้ยเปล่านะครับผมมีอันนี้ด้วย โอ้งั้นน่าจะเอาเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นแยมพลังชีวิตก็คือของอัปเดตอันนี้เลยอะเนาะนะครับ ไม่มี volume 2นะอุ้ยแผ่นนี้อยู่เดือนครึ่งเลยนะครับ 47 วัน อันนี้การันตี อันนี้ร้านพิเศษเหมือนแผ่น super epic เลยเนาะ <laughs> แล้วก็แยม stone มีโอ้อันนี้เป็นรายสัปดาห์เลยนะครับ ได้ผลึกน้ำตาลได้อัญมณีชีวิตได้ขวด legend แล้วก็ท็อปปิ้งนะครับโอ้นี่ซื้อแล้วได้ท็อปปิ้งแล้วก็เศษท็อปปิ้งเลยนะครับแพ็กเกจอัพคุกกี้ร้านลูกกระลอกเหมือนเดิม อันนี้ตัวนี้ผมซื้อไว้นะครับผม มีถึงตัวอะไรเนี่ยมีถึง Rockstar นะครับ ผมซื้อเก็บไว้ทำกวิยามันก็ได้เผื่อได้ใช้นะครับ ไม่รู้ได้ใช้เมื่อไหร่นะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ทั่วๆไป โอ้ มีแพ็คกล่องเลือกช้อปปิ้งด้วยนะครับ อ๋อ ได้หินได้หินนะครับ ผมเข้าเกมไว้ตกใจเลย อยู่ดีๆ เจอแพ็คนางฟ้าทะเล 5 ดาวก่อนอันนี้ไม่มา เพราะว่า ID นี้มันก็เกิน 5 ดาวไปแล้วนะครับ เล่นเพลินก็ทั่วๆไปนะครับ ได้ท็อปปิ้งนะครับ ขนนก มาดูในโหมดเกมแล้วกันมีอะไร อ๋อ นี่ไง สมรภูมิแห่งการพิสูจน์ รอบนี้เห็นว่ามันมี arena เปลี่ยนเยอะเอาทีละอย่าง arena ก่อนแล้วกันนะครับ เลน่าเนี่ยเหมือนจะเพิ่งตัด rank นี่ซีซั่นที่แล้วผมจบ Grandmaster 1มานะครับ รับโอ้ยสีกล่องสวยจังอะ ได้มา 40,000 เพชรนะครับ จุใจเฮ้ยมันเพิ่มรางวัลเหรอ มันจำได้ว่ามัน 30,000 ไม่ใช่เหรอวะ นี่อันนี้เราติดชื่อ top 100นะครับเฮ้ยมันปรับรางวัลเหรอวะ โอ้แล้วเรามาได้โอ้โหแล้วปรับรางวัลปุ๊บผมได้เพชรของอันใหม่เลยนี่โคตรอุ้ย เพิ่มรางวัล Grandmaster 1โอ้สวยดิ แล้วก็ rank Elite ที่เป็น rank คาดการโอ้นี่นะครับ คือมีการเพิ่ม rank เจ้าตัว Elite Master ขึ้นมานะครับ แทรกกลางระหว่าง Master กับ Grandmaster โอ้โห เมื่อกี้ 40,000 จุกจุกกับจุกจุกนะครับ ยังไม่ทันทำอะไรนี่ อ๋อเป็นแบบแล้วเราเลือกตีกดยังไงอ๋ออย่างนี้เหรอนี่ผมเห็นว่าอันนี้มันตกแต่งได้นี่ใช่ไหม แก้ไขโพเดียมนะครับไหน บันทึกป้องกันอ๋อเปลี่ยนเป็นโปร่งใสอะไรอย่างนี้เหรอนะครับ อันดับมันเปลี่ยนเป็นโปร่งใสแบบนี้เลยเนาะ โอ้แต่รางวัลนี่นะ 40,000 40,000 นะครับ แล้วตัว ผมหาร้านแรกไม่เจอว่ะ ร้านแรกมันอยู่ตรงไหนมีโพเดียม หอเกียรติยศนี่ก็น่าจะเป็นอ๋อเมื่อกี้เจอแล้วนะครับหอเกียรติยศก็เหมือนเดิมนะครับผมโชว์ โอ้ซีซั่นที่แล้วเซิร์ฟ Dark ตีกันหนักมากนะครับอันดับหนึ่งถ้วยแบบ 13,000 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เจอ Shining Glitter เยอะนะครับ อันนี้เห็นไหม Shining ก็เริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ร้านมีอะไรเพิ่มมีเหมือนเดิมป่ะ อย่างรู้สึกว่าเหมือนเดิมหรือว่าเราต้องขึ้น rank สูงกว่านี้เปล่าผมจำ detail ไม่ได้นะครับ แล้วก็ episode พิเศษนะครับก็ตามปกติเลย จำนวนครั้งที่ต่อสู้ได้นะครับเฮ้ยมันจะโห ผมต้องเลือกเหรอ ผมยังไม่ได้คิดเลยว่า <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาของนางฟ้าทะเลหรือแบ็คโฮผมยังไม่กดได้ไหม ขอไว้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ลานโชคชะตามี4ตัว เดี๋ยวคงมีมาเพิ่มในอนาคตแหละนะครับ อันนี้เป็นฐานตกแต่งอะไรนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอันนี้ buff รูปปั้นนะครับ แล้ว buff รูปปั้นก็น่าจะทั่วๆไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็โอ้แต่เพลงเพราะนะ ขอดูนี่ดีกว่า Candy นะครับ Candy นางฟ้าทะเลกับ Black Pearl ยามสโตนแหละแต่ผมจะเรียกว่า Candy นะครับ
ยิ่งลึกซึ้งก็ยิ่งเด่นชัด
ทำอะไรได้เนี่ย โอ้ยนี่นะครับใช้ผลึกงูโอ้โหใช้ขวด legend เลยเหรอ พูดเป็นเล่นนะอุ้ยผมจะหรือว่ามันบวก legend แค่บวกแรกก็วะอาจจะอย่างนั้น อ่ะ มีเอฟเฟกต์ผู้นำนะครับผมเพิ่มพลังเสียหายของธาตุน้ำ 30% นะครับ นี้บวก10มีเพิกเฉยต่อลดเสียหายด้วยนะครับ มีคลื่นถาโถมอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยบวก30ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู 4% นะครับ แล้วก็ปลุกพลังตอนนี้ผมขึ้นได้ถึง3นะครับ อ๋อถ้า5ดาวบวกพลังโจมตี 5% อะไรพวกนั้น แล้วน้องแบ็คเพร์ลอะ
ถ้ากลัวความมืดถึงจะจุดไฟได้
แบ็คเพร์ลแบ็คเพร์ลเอ้ยแบ็คเพร์ลอยากดู skin มันเป็นยังไง
จุดเผาอะไรน่ะ
โอ้
ความลับ
เหมือนคนละตัวเลยเนาะ <laughs> Black Pearl ดู candy คร่าวๆหน่อยนะครับ ใช้ขวด legend เหมือนกันเลยบวก1อ่ะ มีลดพลังโจมตีลดอัตรา critical มันลดกี่เปอร์วะ หรือว่ามันต้องตี candy เปล่าอ๋อนี่บวก10เปลี่ยนเวลาต่อเนื่อง เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอัตรา critical บาบาบานะครับเอฟเฟกต์ปลุกพลัง นี่ก็ประมาณโอ้เพิ่มความเสียหาย critical 7% นี่น่าสนใจนะครับ เพอว่า Black Pearl ดาวผมน้อยอ่ะ1ดาวลุงเองอ่ะนะครับใส่ต้องไปกด แล้วก็ถ้าเจ้าตัวกล่องอันนี้มี ถ้าเราได้เลือกแล้วมันจะเป็นกล่องใช่ไหมกล่องแล้วมันได้อะไรบ้างวะ นี่แล้วก็ในสุ่ม raid เนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นโอ้โหระดับออกยากอยู่นะ ตัววัตถุดิบ candy แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นคุกกี้อะไรทั่วๆไป แต่ในตู้นี้ตัวสูงกว่า epic ก็มีแค่นางฟ้าทะเลกับ Black Pearl เท่านั้นนะครับ อันนี้มันล็อกที่270นะครับ และตัวกล่องเนี่ยมันได้อะไรบ้างเนี่ยปั๊บปั๊บ ในกรณีที่ได้รับหินวิญญาณที่เพิ่มเติมจากสถานะปลุกพลังสูงสุดแล้วจะได้ point mileage และชิ้นส่วนจิตวิญญาณแทน รวมทั้งจะได้สิทธิพิเศษอย่างการรับวัตถุดิบเฉพาะเช่นกัน หากได้รับวัตถุดิบเฉพาะเกินมาจำนวนสูงสุดแล้วจะได้เป็น point mileage แทนนะครับ จะมีการมอบกล่องเลือกรางวัล ซึ่งเป็นกล่องที่สามารถรับคุกกี้ได้ และสามารถเลือกรางวัลโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวต้องรอได้กล่องดูเนาะ เมื่อกี้ผม ID ผมมี quest อะไรผ่านไม่รู้เยอะแยะเลย79อัน นี่เข้าเกมมายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับ ตำนานอุ้ย ได้กล่องเลือก legend เลยเหรอ โอ้โห legend มี4ตัว ได้กล่องเลือกเลยเหรอ อันนี้กล่องเลือกท็อปปิ้ง อันนี้ไม่น่ามีอะไร โอ้โห แจก legend เลยนะครับ1ตัว เอาวะ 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 กิจกรรมเช็คชื่อนะครับ ก็ดูแจกของเยอะดีเว้ย แล้วก็นี่นะกิจกรรมลานโชคชะตานะครับ อันนี้เพราะว่าบาง quest มันเป็นแบบเอ้ยมีเลเวล มีดาว Black Pearl อะไรพวกนั้น หรือของฉลามอะไรเงี้ย เราก็จะมีที่มันติดมาอยู่แล้ว auto นะครับ วัตถุดิบ เดี๋ยวต้องมาไล่ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้กล่องเลือกหินนะครับ แต่เมื่อกี้แจกเป็นตัวเลยไหม อันนี้ของ arena นะครับ กิจกรรมแล้วก็เส้นทาง เฮ้ย อันนี้ของใหม่นี่นะครับ อันนี้ของใหม่นี่ เพราะของด้านนี้เราผมเล่นจบไปแล้วแล้ว อันนี้เขารีมานะครับ ถ้า Grandmaster 1ได้ 35,000โห กว่าจะครบนะครับ นานเลยผมบอกเลยแต่ที่เราสนใจคือรางวัลเนี่ย มันจะมีพวกแจกนั้นแจกนี่ก็ดีโห 190,000ได้เพชรตั้ง 85,000นะครับ แจกเยอะจังวะนะครับ มีอะไรนี่ของเดิมนะครับ รางวัลพิชิตทีอารีนาตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ รูปปั้นเป็นอันนี้ มารายละเอียดอัปเดตเราน่าจะดูกันไปหมดแล้วหรือเยอะแล้วแหละนะครับ เราถึงขั้นตอนการสุ่มดีกว่า เดี๋ยวมารับรางวัลก่อนนะครับ โอ้โห อัพมาเลเวล7นี่รับจากเจ้าตัว quest เมื่อกี้มานะครับ ได้ท็อปปิ้งมา แต่ท็อปปิ้งนั่นแหละ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าท็อปปิ้งดูอาจจะได้ใช้งานเยอะ เพราะว่า มันแบ็คโพกับนางฟ้าทะเลเลยนะ แล้วเผลอทีม meta เนี่ยตัว damage ใช้2ตัวนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมไม่รู้ว่าตัว damage ตัวอื่นที่ไม่ใช่2ตัวนี้มันจะตก meta หายไปไหม เพราะว่าเวลาเราเล่นนกหวีดเราก็จะนิยมเล่นตัว damage 2ตัวใช่ไหมล่ะนะครับ เอาวะมาถึงเวลาสุ่มนะครับ
ชุดนี้เหรอ ฉันแต่งเองเลยล่ะ
ผมมีของดองอยู่นิดนึงนะครับ โอ้มีมอบรางวัลที่ไม่ได้รับด้วย มารับ นี่ ตอนนี้ผมมีพิมพ์และรางวัลอะไรน่าปรับอย่างนี้รางวัลกิวปรับได้ป่าวะ ถือว่าเท่าเดิมวะ ปรับก็ดีนะครับ รางวัลเท่าเดิมนะรางวัลกิวนะครับ เพิ่มสักหน่อยนะ แต่ก็โอ้โห แกมาตึงในตั้ง 40,000 เมื่อกี้อย่างเยอะนะครับ มาใช้พิมพ์ตัดกันนะครับ แล้วก็รวมกับคริสตัลเราจะสุ่มให้ได้ประมาณ 30,000 นะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวนี้ผมจะได้ใช้งานในโหมดไหนอะไรมากน้อยขนาดไหน เอาเบาๆก่อนนะครับ แล้วถ้าเดี๋ยวมันใช้เพิ่มเราอาจจะทำเป็นคลิปอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันอีกที โอ้โห ได้มา3ก้อนนะครับจริงๆอยากได้อะไรก็นางฟ้าทะเลกับแบ็คเพิร์ลนี่แหละเอามาอัพดาวนะครับ จริงๆก็ไม่รู้นะว่าจะได้ใช้ไหมแต่มันเป็นอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเราก็อยากได้3รอบนี้เน่ามากนะครับเราก็จะสุ่มด้วยอันนี้ประมาณ7รอบนะครับ มาไหมไม่มาเว้ย ออกยากออกเย็นจริงๆนะครับ โอ้โหมิ้นจะไม่ออกจริงเหรอ เฮ้ย เป็นตัวมันหายไปเลยนะ เฮ้ยมันหายไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย มันจะ 30,000 แล้วนะมันยังไม่มาจริงเหรอเนี่ยนะครับเนี่ยกี่รอบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้วนะ เฮ้ย 9เฮ้ย เฮ้ย 30,000 ไม่มาอาจจะต้องแถมสักหน่อยอ่ะขอดูดิ ผมจริงๆผมกะว่าเอ้ย 30,000 ได้สักตัวหนึ่งนะครับผม แต่นี่มันไม่ออกเลยว่ะอาจจะต้องเอ็กซ์ต้าหน่อยอะ มาเอ็กซ์ต้าหน่อยเอาต้องเอาจังหวะได้ตัวมาแล้วกันนะครับผม ไม่ออกจริงเหรอวะโอ้โห แต่ช่วงนี้นะตัวตีบอสมาทีใช้อย่างเยอะนะครับผมก็เลยต้องบริหารดีๆ
เมื่อหลับตาจะได้ยินชัดขึ้น
เราขาดแค่มิ้นยังไงถ้าคัสซิงก็เป็นมิ้นตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ มันคงไม่ใช่นางฟ้าทะเลกับแบ็คเพิร์ลหรอกเพราะว่าไอ้2ตัวนั้นอ่ะมันเป็นตัวเก่าเรามีแล้วใน ID นะครับ มาเลยว่ะ สวยสวยสวย อ่ะ
ฟังเสียงเดียวคลื่นด้วยกันไหม
2 ตัวไปเอาตัวเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็มีแพ็คอันนี้ก็ปกติทั่วๆไปนะครับ ดู skill คร่าวๆหน่อยเจ้าตัวนี้นะครับ
คลื่น
cooltime 17 วินะครับผม
อารมณ์ก็แจ่มใส
ฟื้นฟูพลังชีวิต 90 ของโจมตีลด debuff 35% 15 วิ ลดเสียหายโล่ 15% นาน 5 วิ มีความเสียหายธาตุน้ำแล้วก็ฟื้นฟู โอเคนะครับ แต่เหมือนว่านางฟ้าทะเลกับแบ็คเพร์ลตัว skill ปกติน่าจะไม่ได้ buff อะไรนะครับ
ฉันหรือเปล่า
ถ้าได้กล่องมา1กล่องนี่ผมค่อนข้างเลือกยากว่าผมจะแบบ
เมื่อตะวัน
กดนางฟ้าทะเลสุดเลยไหมหรือแบ็คเพร์ลดึงให้มัน down ใกล้ๆกันอะไรเงี้ย เลือกยาก
จุดเผา
เดี๋ยวต้องมาตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปหรือในโอกาสถัดๆไปนะครับผม สวัสดีครับ